เรื่องที่เราจะพูดในวันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล ของสเปนไม่ใช่ของไทยนะ เป็นการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งทั่วไปของสเปนทั้ง สภาผู้แทนสภาล่างและสภาบนในวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ปัญหาของการจัดตั้งรัฐบาลในสเปนก็คือความ ไม่แน่นอนต่ออนาคต ของ รัฐบาลสเปนรวมถึงเดดล็อก หลังการเลือกตั้งในวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา แน่นอนว่าสถานการณ์นั้นน่ะมันไม่มีความชัดเจนต่อฉากทัศน์การเมือง ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบกับประเทศไทยมันคือเหมือนกัน ก็คือมัน ใช้เวลาอาจจะใช้เวลานานในการจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงมันมีกับดักมากมายเนาะแต่มันมีคนละปัจจัยต่อความยืดเยื้อในการตั้งรัฐบาลเพราะสเปนเพิ่งเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาคือไม่กี่วันแต่มันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องการลงล็อก แต่รัฐบาลไทยอ่ะเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลมันลงล็อกแต่ปัญหา ก็จะเป็นเรื่องของวุฒิสภา เสียมากกว่าซึ่งในปัญหาของสเปนนั้นอาจจะเป็นเรื่องของอุดมการณ์รวมถึงแนวคิดของ รัฐบาลเสียงข้างน้อย คลิปนี้อาจจะมีพาดพิงถึงไทยบ้างแต่อาจจะไม่มากอ่ะก็ถือว่าถ้าพาดพิงถึงไทยก็ถือว่าเป็นกรณีในการ เปรียบเทียบกันแล้วกัน อย่างแรกเราจะมาพูดถึงพรรคการเมืองเราจะมาพูดถึงเป็นแบบพรรค หัวใหญ่ๆกันเลยกัน เราพูดจากพรรคฝั่งขวาฝั่งขวาก่อนละกัน ฝั่งขวาพรรคที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งขวาก็คือพรรค People Party พรรคประชาชน อาจจะเรียกในคลิปนี้ว่าเปเปเนาะพรรคเปเป มีแนวคิดไปทางด้านขวาหรือว่า Christian Democratic หรือเป็นคริสเตียนไปทางขวาเนาะ กลางขวา มีผู้นำของพรรคก็คืออัลเบโต นุงเยส เฟโค เป็นผู้นำของพรรคเปเป แล้วก็อีกพรรคหนึ่งอีกพรรคใหญ่ที่มันเป็นพรรคขวาก็คือพรรคโบ็กซ์ OX นะพรรคโบ็กซ์ เป็นพรรคที่ มีแนวคิดไปทางด้านขวารวมถึง ขวาจัด มีอุดมการณ์ไปทางประชานิยมไปทางด้านขวาที่ ผู้นำของพรรคโบ็กซ์ก็คือซานเตียโก อาบัสกัน เป็นผู้นำของพรรคนี้ อ่ะเรามาดูพรรค ฝ่ายซ้ายมั่ง ฝ่ายซ้ายพรรคที่ใหญ่ที่สุดก็คือพรรคแรงงานสังคมนิยมสเปนหรือพรรคเปโซเอจะเรียกชื่อว่าพรรคเปโซเอเนาะ มีอุดมการณ์ไปทางกลาง ซ้าย ผู้นำของพรรคก็คือเปโดรซานเชส ซานเชสเป็นนายกรัฐมนตรีของสเปนใน ปัจจุบันขณะนี้ แล้วก็อีกพรรคแล้วอีกพรรคหนึ่งจะเรียกว่าเป็นพรรคไม่ได้เรียกว่าเป็น พันธมิตรทางการเมืองที่รวมกันเป็นชื่อว่าซูมา ซูมาก็คือ Unite อ่ะรวมกันเนี่ยแหละเป็นพรรคที่มีแนวคิดไปทางซ้ายรวมถึงซ้ายจัด ซึ่งผู้นำปัจจุบันก็คือโยลันดา ดิอาสเป็นผู้นำ ในกลุ่ม ซูมาเนี่ยนะ แล้วก็พรรคเล็กพรรคน้อยซึ่งก็ไม่ได้ซึ่งมันก็มีอุดมการณ์ซ้ายขวาแต่ความชัดเจนก็คือเป็นอุดมการณ์ เรื่องที่เกี่ยวกับ อิสระในการปกครองของแคว้นต่างๆเสียมากกว่าอย่างแบบกาตาลันหรือว่า กลุ่มบาส เนาะ ตาลังเอเลเซ จุนส์เนี่ยอะไรที่มันเป็นกาตาลันนะ กับ กลุ่มบาส ซึ่งเราจะค่อยๆไล่เรียงลำดับกันไป ในการเลือกตั้งของสเปนในวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นน่ะ ก่อนที่มันจะมีการเลือกตั้งก็คือมันมีเหตุการณ์ที่ปูพื้นก่อนก็คือการเลือกตั้งท้องถิ่น ในหลายๆแคว้นในวันที่ 28 พฤษภาคม ที่ผ่านมา ที่พรรคเปโซเอ แพ้การเลือกตั้งอย่าง มโหฬารก็คือเสียที่นั่งมากมายในการเลือกตั้งท้องถิ่นให้กับพรรคเปเปให้กับเปเป จนในวันต่อมา นายกรัฐมนตรีเปโดรซานเชสก็ประกาศให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 23 กรกฎาคม ก็คือแพ้การเลือกตั้งแล้วก็ มีคำสั่งให้มีการเลือกตั้งก็คือยุบสภาเนี่ยแหละ ก็คือ ก็ส่งผลทำให้เกิดความตกใจ อย่างมากจากทุกๆพรรครวมถึงพรรคเปโซเอที่เปโดรซานเชสเป็นหัวหน้าด้วยเพราะว่า ก็มีไม่กี่คนที่รู้เหตุการณ์ว่าจะต้องยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่เนาะ โดยเฉพาะพรรคเปเปที่ชนะการเลือกตั้งท้องถิ่นในวันที่ 28 พฤษภาคมเนาะ คือเขารู้สึกว่าถูกขัดขวางไม่ให้ได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งแน่นอนว่าการที่ เปโดรซานเชสยุบสภาก็เพื่อไม่ให้พรรคคู่กงตรงข้ามหรือเปเปเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากการเลือกตั้งอารมณ์แบบ คุณกำลังชนะเลือกตั้งแบบชนะเลือกตั้งท้องถิ่นนะ แล้วอยู่ๆวันต่อมานายกประกาศยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้ง กระแสข่าวมันเลยกลบเลยไงแทนที่จะเป็น พรรคไอ้ข่าวที่มันบอกว่าท้องถิ่นชนะกลายเป็น ให้มีการเลือกตั้งทั่วไปข่าวมันจะกลบเล่นกระแสกันอย่างนี้ไง ซึ่งมันเหมือนเป็นการ หยุดเลือดไหลจากความนิยมที่ตกต่ำของ ซานเชส เนาะเป็นสิ่งที่แสดงว่าความนิยมตกต่ำอ่ะมันมีมากจากการเลือกตั้งท้องถิ่นก็เลยชิงยุบสภาก่อน เพื่อให้มันเสียหาย น้อยไปกว่านี้ไง หลังจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดก็คือในเดือนพฤศจิกายน 2019 นั้นน่ะ ก็มีประเด็นต่างๆมากมายหลังจากการเลือกตั้ง ในปี 2019 ภายใต้การนำของเปโดร ซานเชสตั้งแต่ โควิด -19 ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ แล้วก็การเมืองจาก โควิด -19 เนาะปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำจากโควิด การล็อกดาวน์ รวมถึงผลกระทบด้านเศรษฐกิจจากการลุกลาน ของรัสเซียในยูเครนที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ ซึ่งแคมเปญน่ะแน่นอนว่า จุดศูนย์กลางในการโจมตีก็ต้องเป็นพรรคเปโซเอ แล้วก็กลุ่ม ซูมาที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลของเปโซเอแน่นอนว่าพรรคที่ ชัดเจนและแจ่มแจ้งในการแสดงออกก็คือพรรคโบกส์เนาะแน่นอนว่าพรรคนี้มีอุดมการณ์ที่ชัดเจนก็คือประกาศล่วงหน้าว่าอะไรแบบประมาณลดภาษีลดงบ แล้วก็ จะเสนอกฎหมายในการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานที่เข้มงวดมากขึ้นเพราะว่าสเปนมันอยู่ใน EU เนาะเพราะว่าทำให้ อยู่ใน EU มันทำให้การเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศมันทำง่ายไง ก็จะมีแนวคิดที่จะทำให้การเคลื่อนย้ายมันยากขึ้น รวมถึงความพยายามในการลดอำนาจของรัฐบาลท้องถิ่นซึ่ง สเปนแต่ละแคว้น แต่ละรัฐบาลมีอิสระในการดำเนินนโยบายของแต่ละแคว้นเนาะ รวมถึงสิทธิในการทำแท้งสิทธิ LGBT รวมถึงสิทธิสตรีด้วยที่ต่อต้านกันเนาะ แต่พรรคเปเปที่เป็นขวา เหมือนกันมันก็จะอ่อนๆหน่อยก็จะเน้นไปเรื่องของการลดภาษีรวมถึงการแบบว่าส่งเสริม การลงทุนจากต่างชาติมากกว่า ในเรื่องที่มันจะเป็น เชิงลึกแบบพรรคโบกส์เนาะ แน่นอนว่าโพลทุกสำนัก ก็ระบุตรงกันว่าเปเปนั้นน่ะ มีคะแนนนำ พรรคเปโซเอ อยู่อย่างมากเลย เราจะมาดูผลการเลือกตั้งในวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมากัน ต้องพึ่งวิกิพีเดียแล้ว นี่ ผลการเลือกตั้ง ในวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะแน่นอนว่าพรรค เปเปเนี่ยที่นำโดยอัลเบโต นูนเยส เฟโคเนี่ย ได้รับที่นั่งมากที่สุดก็คือ 136 จาก 350 ที่นั่ง ในสภาล่าง เปโดร ซานเชสจากพรรคเปโซเอก็ได้ที่นั่งตามมาก็คือ 122 พรรคโบก ก็ได้ที่นั่ง 33 ลดลงจากคราวก่อน รวมถึง กลุ่ม ซูมา ที่ได้ 31 ที่นั่งแล้วก็มีกลุ่มพวกกาตาลันเห็นไหมว่าเนี่ยคะแนนมันถ้าจากโพลเนี่ย พรรคเปเปเนี่ยคะแนนนำมาตลอด สิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือ อย่างแรกก็คือพรรคเปเปชนะการเลือกตั้งตามคาดก็จริง แต่ มันไม่ได้ชนะถล่มทลายมากขนาดนั้นมากกว่าที่ คาดไว้ตั้งแต่แรกว่าพรรคเปเปนั้นน่ะ จะชนะ เลือกตั้งเพราะความนิยมมันตกต่ำของเปโซเอ ประการที่2ก็คือพรรคเปโซเอนั้นน่ะได้รับที่นั่งมากเกินกว่าที่คาดไว้ในโพล เพราะว่าเราก็คาดการณ์ได้ว่าเอ้ยพรรคเปโซเอนั่นน่ะ ดำเนินนโยบาย มาทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างงู้นอย่างนี้ที่นั่งก็ต้องลดลงแต่ว่าที่นั่งกลับเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เนาะก็ถือว่ายังแบบว่า สามารถรักษาโมเมนตัมได้ตามที่ ชิงตัดหน้ายุบสภาแล้วก็เลือกตั้ง ทีนี้เราจะมาพูดถึงหลังจากการเลือกตั้ง แน่นอนว่ามันมีอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือไม่มีพรรคใดที่ ได้รับเสียงข้างมากประการแรก เพราะว่าสเปน รัฐสภาล่างสเปนต้องการ176เพื่อให้ได้เสียงส่วนใหญ่ในสภา รวมทั้งพรรคพันธมิตรทั้งซ้าย และขวา ก็ไม่ได้รับเสียงข้างมากเช่นกัน เปเปกับโบกส์ เปโซเอกับซูมาร์ ไม่ได้ เสียงข้างมาก ทั้งสองฝ่าย มันมีฉากทัศน์อยู่สักประมาณ3แนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้ง อย่างแรกก็คือ นูนเยสเฟโค ตั้งรัฐบาลก็คือเป็นนายกเนี่ยแหละนูนเยสเฟโค ก็คือแน่นอนว่า พรรคเปเปที่ได้รับ เสียงจากสภามากที่สุดอะ แน่นอนว่า ต้องเป็นคนที่เริ่มจัดตั้งรัฐบาลเป็นพรรคแรกเพราะว่าได้รับเสียงมากที่สุด แต่เราก็ต้องอธิบายเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลของสเปนก็คืออย่างแรกก็คือ กษัตริย์สเปนก็คือคิงเฟลิเป้ที่6นั่นน่ะ ก็ ให้แบบว่าผู้นำของพรรคเนี่ยแหละอย่างแรกก็คือ พรรคเปเปของนูนเยสเฟโคโอนั่นน่ะเข้าเฝ้าก่อน เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาลว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมถ้าไม่ได้ ก็จะเป็นเปโดรซานเชสต่อไป เนาะ ตัดตรงนี้ก่อน ก็คือ กลับมาที่นูนเยสเฟโคโอของเปเปก่อนนะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ยากของ ระหว่างการรวมกันของเปเปกับพรรคโบกส์ ซึ่งเป็นพรรคโบกเป็นขวาและขวาจัดๆด้วยเนาะ คือทั้งสองพรรครวมกันนะก็ เห็นอยู่ว่าได้136กับ33เสียง ก็จะเป็น169ไม่ได้ถึงกึ่งหนึ่งแต่มันใกล้กึ่งหนึ่งเนาะเพื่อที่จะทำให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเฟโคต้องการการ สนับสนุนจากกลุ่มการเมือง อื่นๆซึ่ง ถ้าไม่ใช่4พรรคใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นพรรคที่ เกี่ยวกับ เรื่องท้องถิ่น หรือว่าพรรคที่มันต้องการ แยกตัวเป็นเอกราช ซึ่งปัญหาก็คืออุดมการณ์ของพรรคโบกที่มัน ชัดเจนมากที่ทำให้แบบว่า พรรคท้องถิ่นอย่างกาตาลัน หรือว่าพรรคบาสน่ะจะไม่เอาด้วย ก็คือถ้าจะไปหาเสียงสนับสนุนน่ะ พรรคกาตาลันที่มีแนวคิดแยกตัวออกมากับพรรคบาสจะไม่เอากับพรรคโบกที่ พยายามที่จะรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วก็ลดอำนาจของรัฐบาลท้องถิ่น เป็นไปได้ยาก ฉากทัศน์ที่2ก็คือเปโดรซานเชส จัดตั้งรัฐบาล แน่นอนว่า พรรคของ ซานเชสก็คือเปโซเอไม่ได้ที่นั่ง ไม่ได้ที่นั่งมากกับเท่ากับเปเปเนาะได้ที่นั่งน้อยกว่า แต่ว่า ตัวซานเชสเองนั้นน่ะ ก็ได้กล่าว หลังจากการเลือกตั้งก็คือเขาไม่ได้บอกว่าตัวเองพ่ายแพ้คือเหมือนว่า หนำซ้ำเขาได้ที่นั่งเยอะมากกว่าเดิมด้วย ในการสนับสนุน ต่อการเป็นนายกรัฐมนตรีของซานเชสแน่นอนว่าเขาต้องการจากซูมา ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่กำลัง เป็นพรรคร่วมอยู่ในณขณะนี้ ซึ่งมันก็เป็นรูปแบบของพรรคซ้ายเนาะ แต่ก็ต้องการเสียงสนับสนุนจากพรรคชาตินิยม ของกาตาลันโดยเฉพาะกาตาลันเนี่ยแหละ แล้วก็พรรคบาสในแคว้นบาส ซึ่ง เคยสนับสนุนมาแล้วในการเลือกตั้ง ในปี 2019 ที่ผ่านมาเคยแล้วเนาะ แต่ ในการเลือกตั้งนี้มันพิเศษเพราะมันไม่เพียงพอ เพราะว่า โดยเฉพาะพรรคที่มีแนวคิด ในชาตินิยมหรือก็การประกาศเอกราชของกาตาลุญญาเนี่ย ก็คือว่าจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ถ้ามันมีแบบว่าแผนๆว่าจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนในการที่แบบว่าเปิดทางให้มีการลงประชามติในการแยก กาตาลันในกาตาลุญญาออกจากสเปน มันมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ ซึ่ง จะต้องเป็นสิ่งที่พรรค เปโซเอที่นำโดยซานเชสนั้นนะชั่งใจอยู่ว่า จะต้องทำอย่างไรต่อไป ประการที่3ก็คือ snap election ก็คือ การเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นการเลือกตั้งครั้งสั้นๆ เพื่อ ปูทางไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ ถ้านูนเยสเฟโคโอ กับซานเชสไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ก็เพราะว่าถ้าหากไม่มีใคร คนใดคนหนึ่งจากสองพรรคหลักใหญ่ที่มันมีเสียงสนับสนุนพอในการ เลือกนายกรัฐมนตรีเป็นไปได้ว่าจะต้องมีข้อเรียกร้องในการเลือกตั้งใหม่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในสเปนไงเพราะว่าสเปนเคยเกิดขึ้นแล้ว เคยเกิดขึ้นมา2ครั้งในปี 2016 กับ 2019 โดยส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการ ตีบตันทางตันทางการเมืองก็คือพรรคที่ มันแซมขวาไงเพราะว่ามันไม่ใช่ระบบ2พรรคใหญ่แล้วอะ ในพรรคซ้ายมันก็จะมีพวกซ้ายสุดกว่าพรรคขวาก็จะมีขวาสุดๆกว่าที่มันเป็นอุดมการณ์แซมเพื่อจะทำให้คนนั้นน่ะเลือกได้อย่างอิสระมากขึ้นมันจะทำให้เกิด อาการที่จะทำให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ มากขึ้น แน่นอนว่าการที่เปโดรซานเชสประกาศให้มีการเลือกตั้งเพื่อทำให้เลือดไหลหยุดจากความนิยมที่ตกต่ำของเขาก็จะต้องเดิมพัน กับกรรมการของเขาว่าเขา ต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเลือกตั้ง ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเลือกตั้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะได้ที่นั่ง น้อยกว่าเดิม ก็คือทั้งสองพรรคก็ทั้งเปเปทั้งเปโซเอก็คือ ในจุดประสงค์แรกก็คือต้องการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยไม่ต้องจะเลือกตั้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ามีการเลือกตั้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งคนที่จะเสียประโยชน์คือเปโซเอ ฝ่ายซ้ายที่เปโดรซานเชสเป็นนายกในปัจจุบัน นั่นก็แปลว่าทำให้พรรคกาตาลุญญาที่มันมีแนวคิดในการแยกตัวออกมาจากสเปนนั้นน่ะ กลายเป็น kingmaker ในการเจรจาต่อรองในการจัดตั้งรัฐบาล มันจะทำให้ซานเชสได้เปรียบมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่ทราบไม่รู้แน่นอนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ก็ได้แต่ที่แน่ๆ ก็คือพรรคกาตาลุญญานั้นน่ะจะมีข้อได้เปรียบในการเจรจาต่อรองมากขึ้นเพราะว่าเคย สนับสนุนซานเชสในการ เลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่แล้วมาแล้วไงถ้าให้ขอการสนับสนุนอีกรอบหนึ่งแสดงว่าจะต้องมี ข้อต่อรอง ที่มันมากขึ้นไปกว่าเดิม นี่เราก็ต้องมาดูว่า ระหว่างไทย กับสเปนเนี่ย ใครจะจัดตั้งรัฐบาลได้ เสร็จก่อนกันหรือใครจะได้เป็นนายกก่อนกัน ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบแบบเบลเยียมอ่ะ2 ปี กว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่สเปนของไทยมันมีข้อแตกต่าง ด้านอุดมการณ์อาจจะส่วนหนึ่งอุดมการณ์ที่แบบว่าพรรคเล็กพรรคน้อยอาจจะไม่เข้ามาเพราะว่าพรรคโบกส์ที่แบบว่า สุดจัดในย่านนึงเลยแหละที่จะทำให้แบบว่าพรรคที่มีแนวคิดเรื่อง อาการปกครองตนเองหรือว่าอยากจะแยกออกจากสเปนนะไม่อยากจะเข้าร่วมไง แต่ในเรื่องของไทยที่มันต่างก็คือวุฒิสภาของไทยมีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งสเปนมันไม่มีแล้วก็ไม่น่ามีใครมีด้วย ก็ต้องรอดูว่า ไทยกับสเปนใครจะได้รัฐบาลใหม่กันก่อน สเปนเลือกตั้งหลังเราอ่ะก็2 เดือน น่าจะ2 เดือนนั่นแหละ เลือกตั้งหลังเรา2 เดือนดูซิว่าสเปนหนึ่งสเปนจะยืดเยื้อหรือเปล่า บางทีอ่ะที่แบบว่าเจอ deadlock อย่างงู้นอย่างนี้อาจจะจบเร็วก็ได้ แล้วของไทยอ่ะจะรอ10 เดือนไหม อันนี้ก็ไม่รู้ว่า หรือว่ามันจะจบเลย หรือว่าหลังจากแบบว่าคลิปนี้ออกก็อาจจะจบเลยก็ได้ ประมาณนี้แหละครับ